เฮียตีค่ะ ข้าวแกง10 บาทเรามาดูนะเมนู ว่ามีอะไรบ้าง
แดงแดงยังไม่มา
หลากหลายมากเลยค่ะ
มีพะแนงมีแกงหน่อไม้ที่ยังเหลือนะคะมีพะแนงแกงหน่อไม้แล้วก็
สะอาดด้วย
มีต้มเครื่องใน
ค่ะตรงนี้อยู่บ้านโป่งเนาะ
แล้วก็มี ใช่ค่ะ
ค่ะเชิญมาทานได้เลย
มีน้ำพริกกะปิทอดฟรีชะอม
ค่ะ
10 บาทหยิบได้ทุกอย่าง
บ้านโป่งนะจ๊ะเฮียตี
ข้าวก็10 บาทไม่อิ่มอาจารย์เดินมาซื้อข้าวได้
นี่ข้าวเดี๋ยวให้ดูสะอาดมากเธอ นี่ตักข้าวอยากตักเท่าไหร่ก็ตักตอนนี้มาเช้าหน่อยลูกค้าก็จะยังไม่มายังไม่ตื่นนะคะ เราก็หมดกันไปเยอะแล้วค่ะเนี่ย บ้านโป่งนะคะ บ้านโป่งลาดลีอยู่หน้าถนนเลยเธอ เนี่ยถ้ามาถึงก็นี่เลยสังเกตเฮียตีแกง10 บาทบ้านโป่ง โอโถงมาก เดี๋ยวจะไปกินที่ไหนก็เคยเจอกันอีกนะคะในรายการอีสีสีแซ่บอีแอบสีมวลค่ะ